สหายหรือครอบครัวเลือกอย่างไหนดี สถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนี้คงไม่มีใครสามารถช่วยได้ หนึ่งฝั่งคือพี่น้องที่ร่วมเป็นร่วมตายอยู่เคียงข้างกันเสมอ อีกหนึ่งฝั่งคือความแค้นของครอบครัวที่ต้องชดใช้ ตัวละครที่มีประวัติยุ่งเหยิงเหล่านั้นจะมีใครอื่นนอกจากชายหนุ่มอาชีพเทพดาบของเราลัวห่าวคงค่อนข้างสกปรกแต่มีเสน่ห์ในแบบของผู้ชาย ด้วยความสามารถในการสร้างความเสียหายทางกายภาพ และความสามารถพิเศษในการสนับสนุนเพื่อนร่วมทีม กับทักษะสกิลเลเวล100ที่มีความสามารถในการสร้างความต้านทานต่อเวทมนต์ให้กับเพื่อนร่วมทีม ด้วยรูปลักษณ์ที่ดูแข็งแกร่งย่อมทำให้ชุดสกิลของพวกเขานั้นมีการเพิ่มความแข็งแกร่งด้านต่างๆ เช่นกัน ก่อนอื่นคือหิมะหนาวเย็น ซึ่งทำความเสียหายน้ำแข็งต่อศัตรูและเป้าหมายรอบข้าง พร้อมกันนั้นยังมีโอกาสในการลดความเร็วอีกด้วย และหากสหายร่วมทีมของพวกเขาล้มลง เทพดาบสามารถใช้ทักษะเสียสละชอบธรรมได้ ในการเสียสละตนเองเพื่อฟื้นฟูชีวิตให้เพื่อนร่วมทีมจำนวนมากและเหลือพลังชีวิตให้ตนเองเพียงเล็กน้อย และทักษะสกิลเลเวล70 แดน 5 ไร้ทุกข์ ที่จะช่วยสหายร่วมทีมในระยะ 12 เมตรอยู่ ในสถานะต้าน damage กายภาพชั่วคราว สุดท้ายคือทักษะสกิลเลเวล100 3 ดอกรวมยอด ที่จะให้สหายร่วมทีมในระยะ 12 เมตร จะเข้าสู่สถานะต้าน damage เวทมนต์ชั่วคราว แต่ด้วยสกิลเหล่านี้ทำให้ลัวห่าวคงสามารถพิสูจน์ได้ว่าเขานั้นคือคนที่มีจิตใจคิดถึงคนอื่น และมีน้ำใจอย่างมาก
Ghost Story โปเยโปโลเย ดาวน์โหลดเลยทั้ง PC iOS และ Google Play